สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไม่ได้ครับผมกลับมาแล้วกับการรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคยซึ่งน้ำหอมในวันนี้เป็นน้ำหอมที่มีความน่ารักกระปุกกระปี้มีความเห็นและแบบว่าว้าวเหมาะสมกับเสื้อที่ใส่ในวันนี้มากนะครับทุกคนก็คือน้ำหอมของ Anna Sui นั่นเองทุกคนก่อนหน้านี้ถ้าคุณจำได้ว่าในชุมชนอ่ะผมได้โพสต์น้ำหอมที่จะรีวิวในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าเหล่านั้นยังไม่ได้รีวิวเลย ตอแหลเหรอก็ไม่แต่ว่าคุณรู้ไหมครับว่าเวลาที่เราจะรีวิวอะไรเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้สึกว่าตื่นเต้นกับมัน ซึ่งเหล่านั้นถามว่าตื่นเต้นไหมในระดับหนึ่งแต่ว่าไอสิ่งที่จะรีวิววันนี้เป็นอะไรที่มีความตื่นเต้นมากเลยเพราะว่ามัน packaging น่ารักมากๆ ถ้าพูดถึง Anna Sui เนี่ยคุณจะต้องนึกถึงน้ำหอมที่มีขวดที่มีความน่ารักกับบุกุบิกเช่นตระกูลแฟนตาเซียที่มันรูปของม้ายูนิคอร์นแล้วก็เป็นรูปของนางเงือกนะครับผมอันนั้นก็มีความน่ารักมากๆ แล้วก็ล่าสุดที่เป็นตัว Sky ใช่ไหมที่เป็นตัวของรูปบอลลูนอ่ะอันเนี้ยก็น่ารักมากๆ แล้วก็ได้รับความชมเรื่อง packaging นะครับผม ซึ่งล่าสุด Anna Sui ก็ได้ออกคอลเลคชัน Sundae เนี่ยทุกคน Sundae นี่ก็คือไอศครีมนะครับผม ซึ่งไอศครีมของ Anna Sui เนี่ยออกมาทั้งหมด 3 กลิ่นในปี 2023 น้ำหอมที่มีความสดๆใหม่ๆร้อนๆสำหรับน้ำหอมของ Anna Sui คอลเลคชัน Sundae นะครับผมวันนี้ผมจะนำมารีวิวทุกกลิ่นเลยนะครับผม ซึ่งน้ำหอมเซตนี้ของ Anna Sui เนี่ยผมจะบอกว่าเขาออกมาทั้งหมด 3 กลิ่นนั่นก็คือ 1 สีเหลืองที่มีชื่อว่า Yellow Mellow สีชมพูที่มีชื่อว่า Pretty Pink แล้วก็สีม่วงที่ชื่อว่า Violet Vibe นะครับผมอ่านว่าวิบหรือไว้วะสักอย่างหนึ่งนะครับผมอ่ะ สำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับผมเราจะเรียงจากตามที่เขาบอกมาเลยนะครับผมตัวแรกที่เขาออกมาโปรโมทเป็นตัวแรกเป็นภาพแรกก็คือ Yellow Mellow ทุกคนสำหรับกล่องของ Anna Sui Sundae นะครับผมจะมีอันที่เป็น packaging อันใหญ่ตัวใหญ่เลยอ่ะแค่หนึ่งกลิ่นนั้นก็คือ Violet Vibe นะครับผมซึ่งกล่องเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกคนกล่องมีความน่ารักกระปุกกระปิกมากนะครับผมมีความเป็นแบบเหมือนกับกล่องใส่ไอศครีมอ่ะน้องสาวที่ทำงานผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่าจะทำให้กล่องเนี้ยมันเป็นพลาสติกเราจะได้ไปใส่น้ำจริงแต่ว่ามันเป็นกระดาษนะครับและที่น่าสนใจก็คือ ตัวจิ๋วตัวเล็กของเขาที่ผมจะมาพูดในวันนี้เอามาประกอบการรีวิวเนี่ยเขาก็ทำ packaging ขนาดจิ๋วได้น่ารักมากๆแต่ขนาดจิ๋วอ่ะมันจะเป็นขนาดกล่องแบบนี้นะครับผมไม่ได้เป็นลักษณะเป็นถ้วยไอศครีมเนาะตัวแรกที่เราจะรีวิวในวันนี้นะครับผมเขาชื่อว่า Anna Sui Sundae ที่ชื่อว่า Mellow Yellow ทุกคนเป็น packaging สีเหลืองอย่างนี้นะครับผมน่ารักมากๆขนาดกล่องตัวจิ๋วก็ยังน่ารักเลยครับผมสำหรับ top note ของ Mellow Yellow นะครับผมจะเป็นกลิ่นของ Sugared Lemon Passion Fruit Mountain Peach นะครับผมส่วน Middle Note นะครับผมจะเป็นกลิ่นของ Osmanthus Crabapple Blossom Jasmine Sambac แล้วก็ base note เป็นกลิ่นของ Vanilla Plum Wood แล้วก็กลิ่นมัสนะครับผมที่ผมอ่านกระตุกกระตักบอกเลยครับว่าคือผมไปอ่านจากตรงนี้ตัวที่เขาโปรโมทอ่ะกับตัวภาพที่อยู่ใน fragrantica.com อ่ะผมว่าที่อยู่ใน fragrantica.com มันอ่านง่ายกว่านี้นะครับผมซึ่งช่างมันเถอะนะครับผมเราจะมาดูกลิ่นกันก่อนที่จะไปถึงกลิ่นแล้วดู packaging ตัวจิ๋วครับหนึ่งสองสามปิ้ง ทุกคนน่ารักไหม คือน่ารักมาก ผมให้ทุกคนดูขนาดจิ๋วของเขาก่อนนี่คือขนาดแบบน่าจะ 5 ml หรือ 4 ml เนี่ยผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ อันนี้คือขนาด 5 ml นะครับผมลักษณะเป็นเหมือนกับขวดใหญ่เลย เพียงแต่ว่าขนาด 5 ml เนี่ยเขาจะไม่มีหัวสเปรย์นะครับผมดังนั้นวิธีการดมวิธีการใช้แล้วก็ต้องเปิดเชอรี่ออกมาปึ้งอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เอามาแจะที่ตัวแต่ส่วนตัวนะครับผมวันนี้ผมจะไม่ได้เอาตัวนี้มาแจ๊ะใส่ตัว แต่จะเอาหลอดแบ่งที่ลองดูแล้วนะครับผมมารีวิวทุกคนได้ชมกัน เพราะว่ามันจะได้เป็นการฉีดใส่ตัวนะครับผมแต่ให้คุณรู้ว่า packaging มันจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนน่ารักมากๆซื้อเป็นของฝากผมว่านี้ก็ได้นะน่ารักโคตรๆนะครับผม1 2 3 Mellow Yellow ครับ ชู Mellow Yellow ทุกคน สำหรับ Mellow Yellow นะครับ มันเป็นกลิ่นที่ผมบอกเลยครับว่าเขาค่อนข้างที่จะตีโจทย์แตกของการเป็น packaging สีเหลืองทุกคน เป็นน้ำหอมที่ดมไปแล้วอ่ะคุณจะรู้สึกถึงความเป็นสีเหลืองๆคุณจะรู้สึกถึงความเป็น colorful คุณจะรู้สึกถึงความเป็นไอศครีมที่มีความแบบ ไอศครีมที่มีความติดเปรี้ยวๆนิดหนึ่งทุกคน น้ำหอมตัวนี้ครับผมเปิดมาด้วยกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็น citrus สูงมากในช่วงแรก ผมจะบอกว่าน้ำหอมตัวนี้เขาบอกว่ามันมีกลิ่นของความเป็น passion fruit ใช่ไหม ถามว่าความเป็น passion fruit ในน้ำหอมตัวนี้มันมีให้รู้สึกไหม ผมรู้สึกว่ามันก็ทำให้รู้สึกได้ถึงความเป็น passion fruit ครับ แต่ว่าความเป็นเสาวรสเนี่ยมันไม่ได้ชัดเจนมาก โดยส่วนตัวผมรู้สึกนั้นนะ แต่สิ่งที่ได้รับเลยน้ำหอมตัวนี้ก็คือ มันมีความเป็นเลมอนทุกคน มันมีความเป็นกลิ่นของเลมอน เป็นกลิ่นที่เป็นเลมอนสีเหลืองๆ สีส้มๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน ซึ่งหลักๆอ่ะดมไปอ่ะคุณจะรู้สึกถึงความเป็นเมลอนชัดเจนมาก มีกลิ่นที่มีความ citrus หอมๆ สบายๆ ในกลิ่นนี้และติดเปรี้ยวเล็กน้อย มันเป็นกลิ่นเปรี้ยวที่ไม่รู้สึกถึงความแบบเปรี้ยวจนเข็ดฟันเบอร์นั้นน่ะ แต่ก็ทำให้คุณรู้สึกได้ว่ามันมีกลิ่นเปรี้ยว แน่นอนน้ำหอมตัวนี้มันมีความเปรี้ยว มันมีความ fruity 100%นะครับผม แล้วพอมันอยู่บนร่างกายสักแป๊บหนึ่งทุกคน เขาจะเริ่มโชว์กลิ่นที่มีความเป็นลูกพีชทุกคน ถ้าคุณชอบกลิ่นพีชผมจะบอกนะครับว่า Mellow Yellow ตอนนี้ตอบโจทย์กับชีวิตคุณมาก ผมจะบอกเลยนะว่านี่แหละคือน้ำหอมกลิ่นพีชที่น่ารักมากทุกคน มันอาจจะไม่ใช่กลิ่นพีชตั้งแต่แรกพบ เพราะว่าฉีดมาตอนแรกมันจะมีความเป็นเลมอนใช่ไหม แต่พออยู่ไปเรื่อยๆกลิ่นเขาจะมีความเป็นลูกพีชที่มีความชัดเจนมากขึ้นทุกคน และหลังจากที่มันอยู่บนร่างกายไปเรื่อยๆกลิ่นลูกพีชจะยังคงอยู่ แต่กลิ่นที่มีความเป็นเลมอนที่มีความเปรี้ยวที่มีความ fruity จะเริ่มค่อยๆจางหายไปนะครับผม และจะเริ่มเข้ามาแทนที่ด้วยกลิ่นที่มีความเป็นดอกไม้ มีความเป็นดอกไม้สีขาว มีความเป็น jasmine อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามว่ามันมีความเป็น jasmine แบบชัดเจนขนาดนั้นไหม มันเป็นเหมือน jasmine ที่ยังคงมีวิญญาณของความเป็นลูกพีชอยู่ครับ ส่วนตัวนะครับผมน้ำหอมตัวนี้ผมไม่ได้มองเห็นถึงความเป็นแบบ เสาวรสเท่าไหร่นะถ้าจะพูดถึงความเป็นเสาวรสของมันอ่ะมันจะออกไปในเชิงเสาวรสที่เป็นเสาวรสปั่นแบบจางๆแต่หนักๆของมันก็คือมันมีความเป็นเลมอนมันมีความเป็นผลไม้สีเหลืองมันเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนี่คือน้ำหอมตัวนี้นะครับทุกคนถ้าผมเปรียบเทียบว่าน้ำหอมตัวนี้มันเป็นไอติมอะไรผมอาจจะไม่ได้นึกถึงไอติม Sundae ผมพูดตรงๆนะ น้ำหอมตัวนี้ฉีดเปิดตัวมาผมมีความรู้สึกว่าผมนึกถึงไอติมวอลรสหนึ่งทุกคน ที่มันจะเป็นลักษณะเป็นแท่งแล้วตรงปลายมันอ่ะ มันจะเคลือบน้ำตาลไว้ที่เป็นแบบว่ามันมีความไล่สีอ่ะไอ้เคลือบน้ำตาลเป็นสีเขียวแล้วหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดถ้าคุณเคยกินไอติมอันเนี้ย มันให้ความรู้สึกแบบนี้ทุกคนมันมีความรู้สึกถึงความเป็นไอติมที่แบบว่าอร่อยอร่อยมีความ fruity มีความเปรี้ยวๆมีความเลมอนอยู่ในกลิ่นของมันนะครับผมเป็นกลิ่นที่ดมไปแล้วรู้สึกถึงคนที่มีความน่ารักซุกซนอัธยาศัยดีมีความรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่ไม่ได้ใช้ยากเลยและเป็นน้ำหอมที่เข้าใจได้ง่ายมากๆทุกคนถ้าคุณอยากได้น้ำหอมที่มีความแบบว่าใช้ง่ายเด็กชอบผู้ใหญ่รักแล้วก็ถามว่ามันสุภาพไหม ด้วยความที่มันเป็นกลิ่น fruity แบบนี้มันไม่ได้สุภาพขนาดนั้นอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าใช้เป็นงานทางการได้ไหม ถ้าเอาแบบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ผมว่าอันนี้เด็กเกินไปแต่ถ้าสมมติว่าไปเจอเพื่อนเป็นงานทางการปาร์ตี้สังสรรค์อ่ะอันนี้ได้นะครับผมเป็นกลิ่นที่แบบว่าผมว่าน่ารักดีทุกคนถ้าคุณอยากได้น้ำหอมที่มีความเป็นลูกพีชแต่เป็นลูกพีชที่ไม่ได้หนักจนเกินไปเวลาที่เป็นลูกพีชนะครับผมน้ำหอมของฝรั่งที่เป็นลูกพีชอ่ะบางทีจะมีความติดขมๆติดเปลือกๆนิดนึงอ่ะ แต่อันนี้ไม่เลยนะเป็นลูกพีชที่มีความหอมเป็นลูกพีชที่มีความน่ารักมากๆเลยถ้าคุณอยากได้ลูกพีชประมาณนี้เชื่อมมาด้วยเลมอนมีความเป็นน้ำตาลน้ำตาลด้วยอ่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์แบบ 100% กลิ่นน่ารักมากกลิ่นดีมากและโน้ตสุดท้ายที่ติดอยู่บนตัวเราสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะครับผมเขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นของวานิลา plum wood แล้วก็มัสใช่ไหมครับส่วนตัวตอนสุดท้ายติดอยู่อะผมได้กลิ่นของความเป็นวานิลามากที่สุดนะครับผมเจือมกับกลิ่นมัสสำหรับน้ำหอม Mellow Yellow ของ Anna Sui Sundae ครับผมโอเคตัวต่อไปนะครับผมโอ้ยลืมบอกไปการกระจายตัวนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะกระจายตัวได้ดีทุกคนเป็นไอรอบตัวอยู่นะครับแต่ว่ากลิ่นมันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆดังนั้นน้ำหอมตัวนี้นะครับผมถามว่ามันติดทนไหมถ้าคุณฉีดปกติไม่ได้เบิ้ลนะก็คือฉีดปึ้งเดียวปึ้งแล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ย มันจะติดให้เราได้กลิ่นแบบโชยรอบตัวประมาณ 3-5 ชั่วโมงได้นะครับผมแต่ถ้าคุณอยากให้มันอยู่นานกว่านั้นผมแนะนำให้คุณฉีดเบิ้ลสเปรย์แล้วก็ฉีดติดเสื้อผ้าด้วยเขาจะมีความติดทนติดนานมากขึ้นนะครับผมประมาณ 6-8 ชั่วโมงได้เหมือนกันถ้าคุณเบิ้ลสเปรย์แต่ถ้าเอาแบบง่ายๆพูดแบบง่ายๆก็คือกลิ่นอยู่ประมาณ 3-5 ชั่วโมงอยู่ในราวๆแบบว่าน้ำหอม eau de toilette ทั่วไปประมาณนี้นะครับผมใครมีความน่ารักใครชอบกลิ่น fruity ใครชอบกลิ่นเลมอนใครชอบกลิ่นลูกพีชตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับแล้วก็ packaging ค่อนข้างที่จะน่ารักมากใครชอบสีเหลืองผมพูดตามตรงนะแพ้แบบ 100% ครับโอเคกลิ่นต่อไปนะครับผมกลิ่นนี้มีชื่อว่า Pretty Pink เนี่ยทุกคนถ้าพูดถึงความเป็น Pretty Pink อ่ะ ผิดกล่องนะครับผมอันนี้คือ Pretty Pink นะครับผมน้ำหอมตัวเนี้ยสีหลักๆก็คือสีชมพูกับสีฟ้า ผมว่าสีชมพูกับสีฟ้า เป็นสีที่ผู้หญิงชอบผู้หญิงรักใช่ไหมครับผมซึ่งส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสีฟ้า ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีผมเป็นคนที่ไม่ชอบสีฟ้า แต่ผมเป็นคนที่ชอบสีชมพูนะครับผมอ่ะสำหรับ Pretty Pink เป็นอย่างไรขออนุญาตพูดถึงโน้ตก่อนครับ Pretty Pink นะอันนี้เป็นขวดขนาดจิ๋ว5 ml นะน่ารักเนาะ top note จะเป็นกลิ่นของ Pink Pomelo Mandarin Fresh Basil นะครับผม middle note เป็นกลิ่นของ Plum Blossom Bellini Accord แล้วก็ Blue Cyclamen นะครับ base note เป็นกลิ่นของ Crystallized Musk Palisander Wood and Chris Amber นะครับผมพูดตามจริงนะ พอผมไปเห็นในที่มันเป็นโน้ตแบบนี้ที่เขาพิมพ์มากับแบบใน Fragrantica น่ะผมน่าจะแคปไอตัว Fragrantica มาเนาะมาดูอ่านง่ายกว่า แต่ไม่เป็นไรนะครับผมยังไงก็จะขึ้นให้ดูอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ Anna Sui ที่ชื่อว่า Pretty Pink จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับสำหรับ Pretty Pink นะครับผม Pretty Pink เนี่ยผมขอ ใส่ตรงนี้แล้วกันนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับทุกคนว่าฉีดใกล้กันแล้วผมจะพูดสลับกันไม่สลับแน่นอนเพราะว่าลองใช้ทุกกลิ่นมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับผม Pretty Pink 1 2 3ทุกคน โอเคสำหรับน้ำหอม Anna Sui ตระกูล Sundae ที่ชื่อว่า Pretty Pink นะครับผมที่เป็น packaging สีชมพูน่ารักฟุ้งฟริ้งแบบนี้นะครับผมบอกตามตรงนะครับว่า ด้วยโน้ตของมันอ่ะเขาบอกว่ามันเปิดมาด้วยกลิ่นของความเป็น Pink Pomelo Mandarin และ Fresh Basil ใช่ไหมครับผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นของส้มโอทุกคน มันเป็นกลิ่นของส้มโอแบบแน่นอนชัดเจนมาก เป็นกลิ่นของส้มโอที่ถ้าดมแล้วคุณก็จะรู้สึกถึงความเป็นส้มโอ แต่ความเป็นส้มโอของน้ำหอมตัวนี้ มันจะมีความเป็น creamy ขึ้นมาด้วยนะครับผม ถามว่า Mellow Yellow อ่ะมันมีความ creamy ไหม มันเป็น creamy ที่เป็นความแบบ creamy น้ำตาลของเขาที่เขาบอกว่าเป็น sugarless ใช่ไหมเมื่อกี้นี้เออนั่นแหละ แต่ตัวเนี้ยเขาไม่ได้บอกไปในเชิงนั้น แต่ว่ามันมีความรู้สึกถึงความเป็นแบบ ส้มโอที่ติดความ creamy เข้ามาด้วยทุกคน มันให้ความรู้สึกถึงความเป็น creamy มากๆในน้ำหอมตัวนี้ตั้งแต่เปิดตัวมาเลยนะครับผม และกลิ่นความเป็นส้มแมนดารินน่ะ ค่อนข้างที่จะทำให้เราได้กลิ่นบ้าง แต่ไม่เยอะ คุณจะไม่ค่อยนึกถึงความเป็นกลิ่นส้มแมนดาริน คุณจะนึกถึงความเป็น pomelo มากกว่านะครับผมในน้ำหอมตัวนี้นะ ถ้าคุณชอบกลิ่นของส้มโออ่ะคุณน่าจะชอบน้ำหอมตัวนี้นะครับผม ส่วนกลิ่นของ basil อ่ะ ผมว่ากลิ่นเนี้ย ถ้าดมแบบพยายามดมแบบขุดดมนิดนึงอ่ะ เขาจะมีกลิ่นบางอย่างให้ความรู้สึกถึงความเป็นสมุนไพรสมุนไพรเล็กๆครับผม อาจจะไม่ถึงขั้นแบบว่า เอาจริงนะ ผมไม่นึกถึงความเป็น basil ผมนึกถึงความเป็นแบบเหมือนมิ้นท์นิดนึงอะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นมิ้นท์นะครับผม มันเป็นกลิ่นของ basil แหละ แต่ว่า มันออกไปในเชิงสมุนไพรที่มากับกลิ่นของความเป็นครีมครีมและมีกลิ่นของความเป็น pomelo ครับค่อนข้างที่จะชัดเจนในน้ำหอมตัวนี้ และหลังจากที่มันอยู่บนร่างกายของเราไปเรื่อยๆนะครับผมเขาจะอันนี้พูดตามตรงนะ อันนี้พูดแบบจะหาว่าผมแบบอาจจะ bias ที่ผมไม่ชอบสีฟ้าก็ตามทีเดียวแต่ผมมีความรู้สึกว่า น้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ดมไปแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้สื่อถึง packaging เท่าที่ควรทุกคน อันนี้ผมพูดตามตรง ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบสีฟ้า ชอบสีชมพูแบบนี้คุณจะคาดหวังกลิ่นที่ไม่ใช่แบบนี้ ถ้าพูดถึงสีชมพูสีฟ้าอย่างเงี้ย ผมว่านะ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะทำกลิ่นที่มีความเป็นสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยนะครับทุกคน แล้วก็มีความเป็นกลิ่นมิ้นท์มิ้นท์นิดนึงในกลิ่นใช่ไหม แต่น้ำหอมตัวเนี้ย ไม่ให้ความรู้สึกแบบเดียวกันกับ packaging ของมันเลยนะครับผม ไม่ให้ความรู้สึกแบบนั้นเลยอ่ะ คือ packaging แบบเนี้ยแต่กลิ่นแบบไปคนละทางเลยนะครับผม เป็นกลิ่นที่มีความเป็น creamy creamy เป็นกลิ่นที่มีความเป็น pomelo แล้วหลังจากนั้นนะครับผมเขาจะเริ่มกลิ่นเบาบางลง แล้วก็จะกลายเป็นกลิ่นติดผิวที่มีความเป็น amber amber ยางไม้ผสมมัสนะครับผม ซึ่ง อีตอนที่เป็นกลิ่นสุดท้ายอ่ะ ก็เบาบางมากทุกคน แต่น้ำหอมตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่าเขาให้ความรู้สึกถึงความเป็น ด้วยความที่มันเป็น fruity แบบ pomelo นะ มันไม่ใช่กลิ่นของความเป็น fruity ที่มีความเปรี้ยว ผมรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้มันให้ความรู้สึกถึงความเป็น floral มากกว่าที่จะเป็น fruity นะครับผม เป็นกลิ่นออกแนวแบบว่า ดอกไม้หอมๆบางๆ ดอกไม้ที่แบบว่าเป็นดอกไม้ขาวประมาณนี้ แต่กลิ่นมีความเจือจางในระดับที่ผมว่าน้อยเกินไปครับ เป็นหนึ่งใน 3 กลิ่นนี้นะครับผมที่ผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่า ผมชอบกลิ่นน้อยที่สุดถึง packaging มันจะน่ารักก็ตามแต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบกลิ่นมันทุกคน อันนี้อยากให้คุณไปลองก่อนนะครับสำหรับPretty Pink นะครับผม เพราะว่าถ้าคุณซื้อแบบ blind ๆตัวเนี้ยคุณอาจจะไม่ได้ชอบมันก็ได้ อันนี้พูดตามตรง แล้วก็หลังจากที่ผมไปสืบไปอ่านดูตามเว็บ fragrantica.com หรือคนที่รีวิวต่างชาติเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะผิดหวังจากน้ำหอมตัวนี้ ถ้าถามผมนะน้ำหอมตัวนี้มันหอมไหม มันหอม มันมีความเป็นคุณหนู มันมีความเป็นผู้ดี เป็นผู้หญิงที่มีความแบบสวยๆแต่งตัวหวานๆนะครับผม แต่เอกลักษณ์ของความเป็นไอศครีมในน้ำหอมตัวนี้มันไม่มีทุกคน ด้วยความที่ภาพลักษณ์ของลักษณะของมันเนี่ยมันเป็นไอศครีมอย่างนี้ใช่ไหม เราจะมีความคาดหวังว่ามันจะเป็นกลิ่นของไอติม มันจะมีความแบบว่าน่ารักน่ารักอ่ะ แต่น้ำหอมตัวนี้ไม่สามารถที่จะใส่ความน่ารัก ไม่สามารถที่จะเอา packaging ที่น่ารักมันอะ กลั่นเป็นน้ำหอมในรูปแบบที่เราต้องการได้ ความติดทนตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะไปไวเลยทุกคน Mellow Yellow เมื่อกี้ถ้าฉีดแบบปกติ 3-5 ชั่วโมงใช่ไหมแต่ตัวนี้ผมว่าไม่เกิน 3 ชั่วโมงอ่ะเขาก็ไปแล้วนะครับผม อันนี้เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ส่วนตัวผมไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ และเป็นกลิ่นที่อยู่กับผมแล้วกลิ่นไม่ค่อยติดทนนะครับ ดังนั้นนะครับผมถ้ามีให้ลองอ่ะให้คุณลองฉีดที่ตัวดู แต่ส่วนตัวแล้วถ้าให้ผมแนะนำใน 3 ตัวนี้ตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำครับผมนี่พูดตามตรง แต่ถ้าคุณชอบ packaging สีชมพูสีฟ้า ตัวนี้อยากไปวางบนตู้โชว์ตัวนี้น่ารักโคตรๆเลยครับโอเคมาถึงกลิ่นสุดท้ายทุกคนปรบมือ เป็นกลิ่นสุดท้ายและเป็นกลิ่นที่ผมซื้อกล่องใหญ่นั่นก็คือกลิ่นที่มีชื่อว่า Violet Vibe นะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านั่นก็คือตัวนี้นั่นเองทุกคนเป็นลักษณะของสีเขียวกับสีม่วง คุณรู้ไหมว่าผมเป็นคนที่ชอบสีแบบสีม่วงพาสเทลแล้วก็ชอบสีเขียวอยู่ด้วย ซึ่งอีน้ำหอมตัวนี้เป็นอะไรที่แบบว่ารวมทุกอย่างที่ผมชอบนะครับผมแล้วก็กล่องมันน่ารักดีอันนี้โชว์ให้ดูแต่แรกแล้วก็จะโชว์ให้ดูอีกนะครับผมสำหรับขวดใหญ่นั้นจะเป็นอย่างไรขออนุญาตพูดถึงโน้ตมันก่อนนะครับซ่อนไว้ก่อนนะครับ top note เป็นกลิ่นของ strawberry cream lemon zest cassis nectar นะครับผม middle note เป็นกลิ่นของ Red Apple Blossom Jasmine Petal Lotus Blossom นะครับผมส่วน base note เป็นกลิ่นของ Pink Marshmallow แล้วก็ Skin Musk นะครับผมเฮ้ยน้ำหอมตัวนี้นะครับผมโน้ตแรกมันออกมาก็เป็น Strawberry Cream ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจนะครับผมและสำหรับ packaging ตัวใหญ่ของมันเป็นอย่างนี้ทุกคน1 2 3ปิ้งน่ารักไหม <laughs> มึงโคตรน่ารักเลยอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับผมน่ารักน่ารักมากน่ารักไม่ไหว และผมจะให้ดูว่าสเปรย์ของเขานะครับผมก็คือตรงนี้หัวสเปรย์คือเชอร์รี่ทุกคนแล้วมันฉีดได้เธอดูนะ เฮ้ย มันดีแล้วมันหอมมากๆทุกคน เดี๋ยวจะฉีดบนตัวให้ดูนะครับสำหรับ Violet Vibe ของ Anna Sui Sundae ครับผม1 2 3 Violet Vibe โอ้ โอ้ทุกคน แม่งมันต้องอย่างนี้สิวะ นี่คือสิ่งแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวผมเลยนะ นี่แหละครับ ถ้าคุณจะทำน้ำหอมให้เป็นลักษณะของขวดไอศครีม ไม่ใช่ขวดไอศครีมอะมึงต้องบอกว่าลักษณะให้เหมือนกับไอศครีม Sundae อะ นี่คือกลิ่นที่ผมคาดหวังทุกคน มันเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นไอศครีมรสสตรอเบอรี่ ซึ่งเป็นไอศครีมรสสตรอเบอรี่ที่มีความ creamy มากๆอยู่ในกลิ่นทุกคน มันเป็นกลิ่นที่มีความ creamy มันเป็นกลิ่นที่มีความเป็นสตรอเบอรี่ มันเป็นกลิ่นที่ให้ความเป็นสตรอเบอรี่ที่มีความสดชื่น แต่ก็มีความ creamy อยู่ในกลิ่น มันก็เลยทำให้กลิ่นเนี้ย มันไม่ใช่สตรอเบอรี่ที่มีความตอแหลจนเกินไปนี่พูดตามตรง <laughs> คือจะพูดถึงสตรอเบอรี่มันจะมีความแบบเปรี้ยวๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อีตัวเนี้ย มันเป็นสตรอเบอรี่ที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็น creamy ครับ เป็นไอศครีมกลิ่นสตรอเบอรี่ที่มีความหอมมาก เป็นความหวานที่กำลังพอดี ไม่ใช่ความหวานที่แบบหวานหยาดเยิ้มนะน้ำหอมตัวเนี้ย เป็นความหวานที่เหยียบไปด้วยความ creamy มันก็เลยทำให้น้ำหอมตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ ดูดีดูแพง แต่ก็ไม่ได้ดูโตจนเกินไปคุณเข้าใจสิ่งนี้ไหมนั่นก็คือ กลิ่นเขานะครับผมเป็นสตรอเบอรี่ที่เหมือนมีความเป็นนมนมอยู่ในกลิ่นด้วย แต่ความเป็นนมนั้นอ่ะมันไม่ใช่นมแบบเป็นนมแบบเทมาเป็นน้ำอ่ะเป็นนมที่เป็นวิปครีมครับสตรอเบอรี่วิปครีมนี่ก็คือกลิ่นของน้ำหอมตัวนี้ แล้วพออยู่บนร่างกายของเราไปเรื่อยๆนะครับผม ความเป็นกลิ่นของ Red Apple Blossom อ่ะมันแอบมีให้ได้กลิ่นในช่วงกลางๆทุกคน เพราะว่าเวลาที่มันอยู่บนร่างกายไปสักพักอ่ะเริ่มเข้าสู่ middle note อ่ะเขาจะเริ่มมีกลิ่นของแอปเปิลแดงขึ้นมาเจือด้วย แต่อาจจะไม่ใช่แอปเปิลแดงที่มีความชัดเจนเบอร์นั้นทุกคน เพราะว่ากลิ่นที่ชัดเจนที่สุดของน้ำหอมตัวนี้เลยนะก็คือกลิ่นของสตรอเบอรี่วิปครีมครับเป็นประมาณนั้นเลยกลิ่นของแอปเปิลแดงเนี่ย จะเจือให้มันมีมิติเพิ่มขึ้นเฉยๆส่วนกลิ่นของความเป็น jasmine และโลตัสเนี่ย ผมว่ากลิ่นของความเป็นดอกบัวอ่อนๆมีให้ได้เห็นนะครับผมส่วนกลิ่นของมะลิก็คือกลิ่นของดอกไม้ขาวเนาะซึ่งบางทีกลิ่นของความเป็นดอกไม้ขาวก็คือมันไปตีรวมกันกับกลิ่นของวิปครีมแล้วอ่ะมันก็เลยทำให้กลิ่นทุกอย่างที่พูดมามันยำรวมกันนะครับผมแต่เป็นการยำรวมกันแบบพอดิบพอดีและไม่ทิ้งลายของความเป็นสตรอเบอรี่ทุกคนและหลังจากที่น้ำหอมตัวนี้ติดผิวเรานะครับผม Violet Vibe เนี่ยเขาจะเป็นกลิ่นที่ออกเป็นแนวมัสมัสทุกคนและมีกลิ่นของความเป็นกลิ่นที่คล้ายๆกับวานิลา แต่วานิลาของฐานของเราตัวนี้มันจะไม่ใช่วานิลาทั่วไปมันจะเป็นกลิ่นที่เหมือนกับมัชเมลโล่ทุกคนนี่ก็คือความพิเศษของน้ำหอมตัวนี้คือทุกโน้ตที่ว่ามาทุกคนเขาสื่อให้ได้เห็นในน้ำหอมตัวนี้ทั้งหมดคือจะต่างจากตัวแบบคือผมพูดเลยนะคะว่า Mellow Yellow สีเหลืองอ่ะเขาก็ให้โน้ตมาตรงแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบความเป็นไอศครีมที่แท้จริงแต่สำหรับ Pretty Pink เนี่ยซึ่งกูด่าจนกูรู้สึกว่าคนมาดูเขาจะเกลียดอันนี้ไปไหม ไปลองดมก่อนบางทีความคิดเห็นของผมอาจจะเป็นแค่คนหนึ่งคนเท่านั้นนะครับผม ผมรู้สึกว่า Pretty Pink อ่ะมันไม่ให้ความแฟนตาซีกับผมแต่สำหรับ Yellow Mellow ตัวนี้ให้ความแฟนตาซีมากคือน้ำหอมตัวนี้ครับผมถ้าใจผมเปรียบเทียบว่ามันคล้ายกับน้ำหอมตัวไหนถ้าคุณเป็นคนที่ชอบกลิ่นของ Burberry Her EDP Crown ของ Ariana Grande หรือชอบกลิ่นของความเป็น MFK Baccarat Rouge 540 นะครับผมตัวนี้จะตอบโจทย์เลยทุกคนส่วนตัวนะครับผมฝรั่งบางคนอ่ะบอกว่ามันเป็น dupe ของ MFK Baccarat Rouge 540 ใช่ไหมแต่ส่วนตัวผมนะ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเหมือนกับ MFK ทุกคนผมนั้นรู้สึกว่ามันมีความคล้ายกันกับ
Uh-oh.
Burberry Her EDP นะครับผมแต่เป็น Burberry Her EDP ที่ใส่ความ creamy เข้ามาแต่ความ creamy ของน้ำหอมตัวนี้ไม่ได้ถึงขั้นความเป็น coconut เหมือนของ Crown ของ Ariana Grande นะครับผมดังนั้นถ้าคุณชอบน้ำหอมในโซนเนี้ยและอยากได้ packaging ที่มีความน่ารักกระปุกกระปิกและที่สำคัญน้ำหอมตัวนี้กระจายตัวให้ได้กลิ่นรอบข้างและมีความติดทนที่สุดในบรรดาน้ำหอม Anna Sui เซตเนี้ย Violet Vibe ตัวนี้นะครับผมตอบโจทย์แบบ 100% ทุกคนคุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ไปเดินเล่นได้ไปเที่ยวได้ไปออกเดทได้ไปออกงานหรูหรากลางคืนตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับผมถ้าคุณชอบน้ำหอมในโซนที่ว่ามาและคุณรู้สึกว่าไอโซนที่ว่ามาขวดมันไม่น่ารักอยากได้ขวดที่มีความกระปุกกระปิ๊กขวดที่ไปวางไว้แบบตั้งโชว์แล้วก็สามารถโชว์ได้แล้วก็คุณหยิบขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกมีความสุขมีความแฟนตาซีและเป็นกลิ่นที่มีความมีมิติอะ ตัวนี้ของ Anna Sui นะครับผมตอบโจทย์มากๆนะครับทุกคนโอเคนะครับผมพูดมาถึงขนาดนี้ถ้าให้ผมเรียงลำดับความชอบนะครับผมตัวที่ผมชอบที่สุดใน Collection Sundae ของ Anna Sui ตัวนี้ก็คือ1เลยครับ Violet Vibe ตัวนี้นะครับทุกคนเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันกลิ่นมีความเป็นไอศครีมสตรอเบอรี่และมีความ creamy นะครับผมตัวที่ผมชอบรองลงมาก็คือ Mellow Yellow ทุกคนแล้วก็ผมก็ชอบชื่อมันด้วยนะ ผมรู้สึกว่าชื่อมันคล้องจองเดี๋ยว Mellow Yellow นะครับผม เพราะว่าตัวเนี้ยมันให้ความรู้สึกถึงความเป็นแบบว่าไอศครีมที่มีความแบบเป็นเลมอนเลมอนอยู่ในกลิ่น มันเป็นกลิ่นไอศครีมที่มีรสเปรี้ยวแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวมาก เป็นเปรี้ยวที่กำลังดี มันนึกถึงไอติมที่ผมเคยกินตอนเด็กนะครับผมก็เลยชอบน้ำหอมแบบนี้ ใครที่มีนิสัยของความเป็นเด็ก ชอบแต่งตัวสดใสสดใสตัวนี้ตอบโจทย์ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมอาจจะชอบน้อยที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมก็แนะนำให้คุณไปลองก่อนนะครับผมนั่นก็คือ Pretty Pink นะครับทุกคน เพราะว่าตัวนี้ผมมีความรู้สึกว่า จริงอยู่ว่าขวดมันมีความน่ารักดูดีสีชมพูสีฟ้า แต่เขาตีโจทย์ไม่แตกของการเป็น packaging แบบไอศครีม มันไม่ได้ทำให้ผมนึกถึงความเป็นไอศครีม Sundae มันทำให้ผมนึกถึงน้ำหอมที่มีความเป็นกลิ่นดอกไม้กลิ่น floral ทั่วๆไปนะครับผมแต่ก็หอมดีไม่ได้แย่นะ แล้วก็ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเขาติดไม่ค่อยทนที่สุดในบรรดา 3กลิ่นครับนี่ก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับน้ำหอมของ Anna Sui ในเซตนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปลองดูนะครับผมเพราะว่าหนึ่งแหละ แต่ละกลิ่นเนี่ยผมว่าถ้าคุณไม่อยากจะเสียเงินทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคุณไปลองดมดูนะครับผมถ้าคุณชอบกลิ่นไหนคุณค่อยซื้อนะครับผมแต่ถ้าคุณเป็นสายสะสมและอยากจะได้น้ำหอมขวดน่ารักน่ารักกระปุกกระปิกไว้ประดับโต๊ะเครื่องแป้งของคุณนะไอเซตเนี้ยผมว่าโคตรน่ารักเลย หรือถ้าสมมุติว่าคุณเป็นแบบผมพูดตามตรงก็คือชอบกลิ่นนี้ที่สุดสมมุตินะ ถ้าสมมติว่าคุณชอบ Mellow Yellow ที่สุด คุณอาจจะซื้อ Mellow Yellow ตัวใหญ่ตัวนี้ 1 อัน แล้วก็ไปซื้อไอตัวจิ๋วๆนะครับผมเอามาเสริมให้มันครบทุกสีก็ได้นะครับ เพราะว่าเอามาวางเรียงกันแล้วมีความน่ารักกระปุกกระปิกสุดๆเลยครับทุกคนผมเชื่อว่าถ้าคุณให้น้ำหอมตัวนี้เป็นของขวัญกับใคร คนนั้นจะต้องชอบแล้วก็ประทับใจแน่นอนแบบ100%ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันเลยอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้กันด้วย เราจะได้กลับมาพบกันอีกวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ กินไอศกรีมหน่อยไหม